จากการฟังเมื่อสักครู่นี้ผม มีความตะขิดตะขวงใจอยู่นิดนึงว่า
อืม
เอ๊ะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระพุทธวจนะคือ คำพูดของพระศาสดาของเราเนี่ย
อ่า
อันไหนเป็นเรื่องจริง
อ่า
อันไหนไม่จริง เรามีองค์ประกอบอะไรที่จะพิจารณาว่านี่คือพระพุทธวจนะ
อ่า อ่า
ประเด็นที่ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีหลังจากที่พุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย
อ่า
มันมีความเพี้ยนอยู่สูง เพราะฉะนั้นจึงมีองค์กรจึงมี
อ่า
พระ พระสงฆ์หลายรูปหลายองค์เหลือเกินที่อ้าง
อ่า
เอาพระพุทธวจนะของพระองค์นี่ก็อ้าง เพราะฉะนั้นผมอยากจะ
อ่า
เรียนถามพระคุณเจ้าว่าจะมีหลักการสังเกตใดแม้กระทั่งคำพูดที่ที่ท่านมาบรรยายในวันนี้ผมก็ยังอิงว่าเอ๊ะ
อ่า อ่า อ่า
เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือพระพุทธวจนะ
อ่า
จริงของพระองค์ครับ
อ๋อ
สอบถามครับ
ได้ไม่ยากตรงนี้ <laughs> เราแบ่งเราแบ่งการหลักฐานเป็นสองส่วนดีไหม
ครับ
ส่วนทางโลกกับส่วนทางธรรม
ครับ
ส่วนทางโลก ที่เราเชื่อกันว่าเอ๊ะภิกขุต้องใช้ต้องห่มจีวรไม่นุ่งเสื้อกางเกงหรือว่าเอ่อภิกขุทุกวันเนี่ยต้องนั่งสวดปาฏิโมกข์กันทุกกึ่งเดือนถ้าอยู่สี่รูปขึ้นไป
ครับ
ความเชื่อเหล่านี้ เรามีที่มาที่ไปอย่างไร นั่นก็คือหลักฐานที่มีอยู่ในโลก นะ นั้นหลักฐานที่มีอยู่ในโลกเนี่ยใครมีเอามาเลยเอามาเอามา เอามาเสร็จแล้ว เอามาเทียบเคียง และเก่าที่สุดอยู่ที่ไหนเราก็เลยทำไทม์ไลน์ไว้ให้ไงอย่างที่บอกว่า คำพระศาสดาเนี่ยนะมายังไงเราก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะต่างคนต่างอ้างคำศาสดาเนี่ยมันใช่ไหม
ครับ
นะนี่เอาแบบหลักฐานแบบโลกโลกก่อนนะ ว่าในโลกเนี้ยมีคำศาสดาอยู่ตรงไหน นะ ปรากฏว่า เวลาเราหาไปในโลกเนี่ยในโลกเนี่ยมีหลักฐานเยอะ เราก็จะให้ดูว่ามีหลักฐานอะไรบ้างเช่นว่า ในของประเทศไทยก็มี บาลีสยามรัฐมีใบลานอักษรขอม มีก้อนศิลาในยุคทวาราวดีที่ลพบุรีและเพชรบูรณ์ที่จารึกปฏิจจสมุปบาทข้อมูลเหล่านี้จะตรงกันหมด นะ แล้วก็ ในถ้ำอัฟกานิสถาน ที่ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่า ใบลานนี้แกะสลักเขียนอะไรไว้ และเป็นเศษใบลานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลย ไปทำกันที่นอร์เวย์นักโบราณคดีทั่วโลก ไปเรียง ข้อมูลตัวนี้ นะจนกระทั่งออกมาเป็นแผ่นใบลาน นะและมีรอยเขียน นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกไปช่วยกันแปลปรากฏว่าตรงกันกับพระสูตรในฉบับสยามรัฐ เห็นนะ คำพระพุทธเจ้าจะตรงกันจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกทุกคนจะใช้การทรงจำ ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะเด่น ของ การถ่ายทอดคำตถาคตเพราะพระเจ้าจะไม่ให้บัญญัติเพิ่ม พระเจ้าบอกเลยภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น อืม นั้นข้อมูลในเนี้ยก็จะมีการบอกในตัวของมันเองว่าทำยังไงจะไม่ให้เสื่อมทำยังไงจะเจริญและจะสังเกตยังไง ดังนั้น คำพระพุทธเจ้าตัวเนี้ย จะมี ตรงกันทั่วโลกอยู่นั้นพระไตรปิฎกทั่วโลกเนี่ย จะเชื่อมโยงกันหมด การเชื่อมโยงกันเราสามารถตรวจสอบให้เห็นได้แต่ตอนนี้เราไปว่ากันความเก่าก่อนนะอืม
ครับ
ดังนั้นความเก่าเนี่ย ตรงนี้ก็คือไทม์ไลน์นะ อันนี้ประมาณ ปี หนึ่งพัน นะ แล้วก็เก่าที่สุดก็คือในยุคพระเจ้าอโศกซึ่งจารึกอโศกเนี่ยจะมีสามลักษณะคือก้อนศิลาแล้วก็ในถ้ำ แล้วก็เสาหิน นะ แล้วหลักฐานก็คือมีการ บ่งบอกถึงการ เผยแผ่คำศาสดาในช่วงยุคพระเจ้าอโศกเนี่ยไปถึงเก้าตำแหน่งทั่วโลกนะ อักษรตรงนี้เป็นอักษรพราหมีภาษาปรากฤตนะ ที่เป็นต้นกำเนิดของอักขระอินเดียในปัจจุบัน และเฉียดพระพุทธเจ้าประมาณสองร้อยกว่าปีแค่นั้นเองที่พระเจ้าปรินิพพาน ดังนั้นในโลกนี้ไม่มีหลักฐานอะไรที่เก่ากว่านี้ นะและหลักฐานพวกนี้เนี่ยสอดรับ ไม่ขัดแย้งกันนะ นี่อันที่หนึ่ง
ครับ
นะ ทีนี้ ในคำศาสดาเนี่ยศาสดาบอกเลยว่าพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นั่นคือพระองค์ต้องมาแก้ที่พระองค์ก่อนถ้าคำพระองค์เนี่ยคลาดเคลื่อน จะตรวจยังไง นะ พระองค์จะมี การพูดที่ต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกันซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สอง อันแรกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาด อันต่อมาคือคำพูดต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกัน อันที่สามคำต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล นะอ่า หลักการตรงนี้พระองค์ก็บอกเลยว่าไม่มีใครในโลกทำได้ นี่เป็นการตรวจสอบในแบบโลกุตระ ดังนั้นเวลาบอกว่าอันนี้คำพระสารีบุตรตรวจไม่ได้
ครับ
เพราะว่าสาวกคำไม่สอดรับกัน อันนี้คำของหลวงปู่องค์นี้ก็ตรวจไม่ได้เพราะไม่รู้ใครเขียน
ใช่
อ้างขึ้นมาได้ทั้งนั้น นะ คนก็อ้างได้ว่าเป็นพุทธวจนะคำของพระพุทธเจ้า มี แต่จะขัดแย้งกันเอง คำที่แต่งใหม่แล้วอ้างพระพุทธเจ้า มีมากมาย ซึ่งจะขัดแย้งกับคำพระพุทธเจ้าแต่ถ้าคำพุทธเจ้าด้วยกันเองจะไม่ขัดแย้งกัน คำขัดแย้งกันเช่น เราเจอพระสูตรหนึ่ง บอกอายุนรก มีภิกขุถามว่านรกเนี่ย อายุกี่ปีพุทธเจ้าบอกนับปีไม่ไหว พออุปมาได้ไหมพุทธเจ้าบอกได้ นะ อุปมายังไงพระองค์บอกว่าเกวียนเล่มหนึ่ง นะมีอัตรายี่สิบขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งร้อยปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมด นี่คือหนึ่งส่วนอัพพุทธนรก อัพพุทธนรกเนี่ยเป็นนรกที่ตื้นที่สุดมีทั้งหมดสิบชั้น ไปจนถึงปัทุมนรกนะ ถ้าลึกลงไปยี่สิบเท่าลึกลงไปอีกยี่สิบเท่าไล่ยี่สิบเท่าไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่า พระสูตรนี้เล่มสิบห้าไปขัดแย้งกับพระสูตรเล่มที่ยี่สิบสี่ เล่มที่ยี่สิบสี่พระสูตรเหมือนกันเลยแต่บอกว่า ทุกหนึ่งแสนปีหยิบออกหนึ่งเมล็ด ขัดแย้งกันละ นั้นถ้าโยมเป็นคนหยิบเมล็ดงาโยมจะหยิบไม่ถูกว่าจะหยิบร้อยปีหรือหยิบแสนปีใช่ไหมอ่า เล่มที่ยี่สิบห้า ขัดอีกเล่มยี่สิบห้าบอกว่า หยิบทุก หนึ่งพัน ปีร้อยปีแสนปีหยิบออกหนึ่งเมล็ด นี่คือลักษณะของความขัดแย้งกัน นี้อยู่ในบาลีสยามรัฐเราเองซึ่งบาลีขัดไม่ได้ผิดไม่ได้เพราะบาลีเหมือนใช้การทรงจำเหมือนสุดคูณ ใครท่องสุดคูณผิดเรารู้เลยคนนี้ท่องผิด นะ ผิดไม่ได้ต้องเป๊ะมากเลยทุกพยัญชนะ
ขอขออนุญาตถามอีกนิดนะครับว่า
อ่าฮะ อืม
บาลีสยามรัฐนี่เป็นเอกสาร อยู่ในสยามของเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ในสมัยใด
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้า
เป็นเป็นผู้ดำริธรรม อ่า
เราเราเชื่อตรงนี้เป็นคัมภีร์ของเราเลยใช่ไหมครับณวันนี้
ถูก ถูกต้องทุกสำนักในประเทศไทยตอนนี้ใช้ตัวบาลีสยามรัฐเป็นตัวอ้างอิงหมด นะทุกคนยิงไปที่ตัวนี้
แล้ว แล้วมาถูกแปลเป็นภาษาไทยที่อ่านแล้วเข้าใจ
ช่วงประมาณยุครัชกาลที่แปด
รัชกาลที่แปด
มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแต่ละยุคเนี่ย ตั้งแต่รหนึ่งรห้ารแปดมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาทำ
บาลีสยามรัฐนี่ก็คงจะมาจากตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกสองร้อยสามสิบสี่ปีด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่แต่ก่อนนั้นก็คือเอามาจากยุครัชกาลที่หนึ่งก่อน
อ๋อรัชกาลที่หนึ่งได้ทำการสังคายนา
ใช่ ใช่
เรื่องกับพระพุทธศาสนาก่อน
ใช่โดย
พระสงฆ์สองร้อยรูปนะครับ
อ่าโดยการยืมพระไตรปิฎกจากลาวรามันแล้วมานั่งลอกใหม่
อ๋อ
อ่าซึ่งรห้าก็บอกเขาก็เคยลอกของเราเราก็เคยลอกของเขาต่างคนต่างลอกกันไปลอกกันมาคือประเทศไหนเนี่ยล่มสลายพระไตรปิฎกพังถูกเผาหมด เวลากอบกู้บ้านเมืองขึ้นมาได้ก็จะยืมประเทศข้างบ้านมาขอนั่งลอกใหม่กัน เราก็เหมือนกัน
เพราะฉะนั้น บาลีสยามรัฐของเราจึงเป็นเอกสารที่ ที่เราเชื่อถือว่ามีพระพุทธวจนะอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ทั้งทั้งหมดไหมครับหรือประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ทั้ง ทั้งหมดไหม ทั้งหมดเท่าที่ในประวัติศาสตร์มี
แต่สำหรับพระไตรปิฎกล่ะครับ
แต่ นะ พระไตรปิฎกก็คือมีมีส่วนของคำอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปด้วย นะ ดังนั้นพระไตรปิฎกเนี่ยณวันเนี้ยตัวฉบับสยามรัฐเนี่ยก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละก็จะมีทั้งคำพระพุทธเจ้าแล้วก็คำอธิบายคำพระพุทธเจ้ามีแค่สองส่วนหลัก
ครับ
หลักฐานตรงเนี้ยอือ
แต่ตอนนี้เป็นคำถามสุดท้ายจากกระผมที่สงสัยอยู่มาตลอดนะครับว่า
อ่าฮะอืม
บาลีสยามรัฐนี่นะครับที่เป็นต้นกำเนิดที่เราจะยึดถือว่าพระพุทธวจนะอยู่ในนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วพระคุณเจ้าได้นำเอาตรงนี้ออกมาเป็นเอกสารอีกใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ป่าผมจะได้ซื้อหาแล้วครับ
อ่าฮะ
นมัสการขอบพระคุณครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
สอบสอบถามที่มาอยากจะศึกษาพระพุทธวจนะเนี่ยอย่างแท้จริงจริงๆครับนมัสการขอบพระคุณครับ
ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะเดินผ่าน